สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิปนี้เนี่ยเค้กขอพูดถึงพื้นดวงนิดนึง เพราะว่าจะเห็นว่าเออเค้กรับอ่านพื้นดวงมาสักพักใหญ่ๆนะคะ นอกจากเรื่องของเอ่อเนื้อคู่ปีที่จะเจอคู่ คู่ในที่นี้หมายถึงคู่โซเมท คู่กรรม คู่ใดๆก็ได้ที่เราเรียกว่าคู่ทั้งหลายนะคะ นอกจากเรื่องนั้นแล้วเนี่ยแล้วก็จะมีเรื่องของอ่ามีโอกาสมีคนที่เป็นเนื้อคู่ที่เราได้แต่งงานด้วยอ่ะเป็นต่างชาติไหมอะไรเงี้ย นอกจากเรื่องนั้นแล้วนะคะ อ่านพื้นดวงแล้วรู้อะไรบ้าง หลายๆคนเวลาเข้าไปอ่านรายละเอียดจะเห็นแค่ว่าเค้กบอกว่าเค้กจะพูดถึง หรือว่าทำนายในส่วนของพื้นดวงเกี่ยวกับ twelve house นะคะ ก็คือหนึ่งถึงสิบสองอ่ะ เกี่ยวกับตัวคุณน่ะ มันมีคำทำนายว่าอะไรบ้างอะไรเงี้ย เดี๋ยววันนี้เค้กจะเล่าให้ฟังหลายๆคนนะเวลามาดูดวงชอบถามเรื่องทำงานเสริมอะไรแล้วปังอะไรเงี้ย มันซ่อนอยู่ในอันนี้แหละนะคะ ก็ใน twelve House มีอะไรบ้างเนี่ย ก็คืออย่าง อันนี้ถ้าคุณดูพื้นดวงแบบ <laughs> พื้นดวงใช่ไหม คุณก็จะได้รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเองมากขึ้นเนาะ อย่างอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ อย่าง House ที่หนึ่งเนี่ย เค้กก็จะพูดถึง เค้กก็จะทำนายให้ ของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ยกเว้นคุณจะเกิดวันเดียวกันเวลาเดียวกันปีเดียวกันอะไรเงี้ยว่าไปนะคะเพราะว่ามันเป็นพื้นดวงพื้นยังไงก็ยังเป็นพื้นเป็นพื้นฐานนั่นเองนะคะ เฮาที่หนึ่งเนี่ยเค้กก็จะทำนายเกี่ยวกับคนอื่นมองคุณยังไง พูดถึงลัคนา บอกลัคนาไม่พอเราก็จะบอกถึงรายละเอียดด้วยว่าเวลาคนอื่นมองมาที่คุณน่ะเขามองยังไง เค้กก็จะลงดีเทลให้ไปนะคะ เฮาที่สองเนี่ยก็จะบอกเกี่ยวกับพื้นฐานการเงินของคุณ หรือว่านิสัยการใช้เงินของคุณ หรือแม้กระทั่งบางคนน่ะได้รู้ถึงรากรากฐานเกี่ยวกับการเงินน่ะของครอบครัวตัวเองอะไรเงี้ยว่าเออเราโตมาในครอบครัวหรือว่าประมาณไหนตอนที่เราเป็นเด็กเรามีพื้นเกี่ยวกับการเงินมายังไงนะคะ แล้วก็เฮาที่สามเนี่ยเราจะพูดถึงการพูดคุยการสื่อสารว่าตัวคุณน่ะในในพื้นดวงนะในพื้นดวงของตัวคุณน่ะเวลาที่มันเกี่ยวข้องกับอะไรที่เป็นการพูดการคุยการสื่อสารเนี่ยมันเป็นประมาณไหนยังไงแล้วพูดแล้วคนอื่นฟังแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมเฮาที่สี่เป็นการพูดถึงความสุขพื้นฐานของคุณ แล้วก็สเปคคน คนที่คุณรักคุณชอบ หรือรู้สึกว่าเจอคนประมาณนี้แล้วตกหลุมรักได้ง่ายจังเลยอะไรเงี้ย เราก็จะพูดถึงจากเฮาที่สี่นั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อมาเฮาส์ที่ห้าเนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่องของการแสดงออกเชิง ในเชิงของศิลปะความรัก เวลาคนคนนี้มีภาษารักเป็นยังไง ซึ่งในที่นี้เราพูดถึงตัวคุณอยู่ใช่ไหม ภาษารักเป็นยังไง เวลาคุณรักใครคุณแสดงออกยังไงอะไรเงี้ย ก็จะทำนายไว้นะคะ ต่อมาเฮาที่หกเนี่ยก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับเรื่องของ เวลาเป็นเรื่องของ อุปสรรคในหน้าที่การงาน หรือสิ่งที่มันเป็นหน้าที่ที่คุณต้องรับผิดชอบอ่ะ คุณจัดการกับมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของสุขภาพด้วย นะคะเอ่อ เฮาส์ที่เจ็ดเนี่ยเป็นเรื่องของเนื้อคู่ แบบที่ว่าเนื้อคู่ลักษณะเป็นยังไง เขาคนนั้นอาจจะมีลัคนาราศีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ มันต่างกันนะ ระหว่าง อะไรที่มันเป็นสเปคเราที่มันอยู่ใน เฮาส์ที่สี่อ่ะ กับคนที่เราจะได้มาจริงๆที่อยู่ใน เฮาส์ที่เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็ยังเป็นพื้นฐานอย่างที่เค้กบอก เป็นเบสิกดวงนะคะ เฮาส์ที่แปดเนี่ยจะพูดถึงคำทำนายเกี่ยวกับคุณนะ เกี่ยวกับเรื่องของ ความสัมพันธ์เรื่องความสัมพันธ์บนเตียง เรื่องเรื่องบนเตียงของคุณนะคะ เวลาคุณเกิดปัญหาในชีวิตคุณแก้ปัญหายังไงนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องของหนี้สิน เวลามันเป็นเรื่องของเงินภาษีหนี้สิน คุณจัดการกับมันยังไง เวลามันเกิดขึ้นในชีวิตคุณอะเออ อะไรประมาณนี้ นะคะ อ่า เฮาส์ที่เก้าเนี่ยเป็นเรื่องของความเชื่อที่คุณมีมาตั้งแต่เด็ก เชื่อยังไง เวลาเชื่อเรื่องอะไรเนี่ยเชื่อยังไงอะไรเงี้ย แล้วเชื่อแล้วเปลี่ยนง่ายไหม เปลี่ยนยากไหมอะไรเงี้ย เป็นคนประมาณไหนที่เกี่ยวกับความเชื่อ เรื่องของการศึกษา เรื่องของการเดินทางต่างๆนะคะ อืม เฮาส์ที่สิบเนี่ย เป็นการพูดถึงความสำเร็จในชีวิตคุณ คุณทำงานอะไร แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ มันจะอยู่ในจุดนี้ นะคะ แล้วก็ เฮาส์ที่สิบเอ็ดเนี่ย เป็นเรื่องของงานเสริม เฮาส์ที่สิบเป็นเรื่องของความสำเร็จที่เป็นงานหลัก แล้วก็ เฮาส์ที่สิบเอ็ดเป็นเรื่องของงานเสริม เรื่องของเพื่อนสังคมรอบตัวอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่มันเป็นเรื่องของเพื่อนเนี่ย คุณรักเพื่อนหรือคุณแคร์เพื่อนหรือคุณเทเพื่อนอะไรประมาณเนี้ย เมื่อเพื่อนขอความช่วยเหลือคุณประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีคำทำนายอยู่ มันเป็นพื้นดวงเกี่ยวกับตัวเราอะ เออ ส่วน เฮาส์ที่สิบสอง เฮาส์สุดท้ายจะเป็นเกี่ยวกับ ไอ้ที่เค้กดูนะ เค้กดูให้มันเป็นเกี่ยวกับจุดเปลี่ยนของชีวิต เช่นตัวเค้กเองอะ เค้กก็จะมีจุดเปลี่ยนของชีวิต เมื่อเค้กจะตัดสินใจมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เมื่อ เค้ก อ่า อันนี้ตามพื้นดวงนะ ตามพื้นดวง เมื่อ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรัก ความรักไม่ว่าจะเป็นรักในเชิงของครอบครัวหรือรักในแบบคนรัก ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงสองเรื่องเนี้ย เรื่องไหนเรื่องนึงอะ เค้กจะเปลี่ยนแปลงชีวิต เค้กอาจจะเปลี่ยนที่อยู่ อาจจะเปลี่ยนงาน อาจจะเปลี่ยนอะไรเงี้ย คือมันจะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตแต่ละคน ซึ่งจะไม่เหมือนกัน นะคะ แล้วก็ในพื้นดวงเนี่ย มันยังจะมีคำทำนายที่มาจากเค้กเอง ที่ดูจากชาร์ตวันเกิดคุณ เป็นคำทำนายที่ว่า ในทุกๆปีอ่ะ คุณจะเจอเรื่องอะไร ซ้ำๆ ในทุกๆเดือน มันไม่ใช่เรื่องเดิมซ้ำ แต่มันจะเป็นเรื่องประเภทเดิมซ้ำๆ สมมติ สมมติบางคนจะ จะได้คำทำนายในเชิงที่ว่า ทุกๆเดือนมกรา จะต้องมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ การจ่ายเงิน หรือว่าการได้รับเงิน จากญาติพี่น้อง หรือจ่ายเงินให้ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นคำทำนายประมาณนี้นะคะมันจะมีมันจะมีบอกอยู่ซึ่งมันจะเกิดขึ้น เป็น เอ่อเป็นเป็นรายปีคือมันจะเกิดขึ้นทุกๆปีในช่วงเดือนนี้อะไรประมาณนี้เค้กก็จะบอกไปแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันแล้วก็จะมีคำทำนายเกี่ยวกับข้อที่ควรปฏิบัติในชีวิตทั้งชีวิตเลยใช้ใช้ไปได้ทั้งชีวิตอะว่า อันเนี้ยไม่ควรทำนะละได้ละอะไรเงี้ยแต่บางเรื่องอันเนี้ยที่ควรฝึกควรทำก็ควรจะทำไปตลอดชีวิตอะไรเงี้ยค่ะมันจะเป็นทั้งข้อควรทำและข้อควรละเว้นเคจะบอกไปทั้งสองแบบนะคะก็ บางคนเขาก็ดูแล้วไม่ตรงเลยก็มีบางคนที่เขาดูแล้วตรงเขาก็ไปปรับใช้ได้ในทางที่ดีขึ้นปัจจุบันบางคนเขาก็ได้งานที่มันตรงกับกับที่มันเป็นพื้นดวงแล้วมันก็ไปได้ดีตามที่เขาเคยดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ตามตามที่ที่ทำนายไว้อะไรเงี้ยก็ก็ยินดีด้วยสำหรับบางคนที่เริ่มต้นทำงานเสริมตามที่มันตามที่พื้นดวงที่เขียนไว้อะไรเงี้ยเขาก็ไปได้ดีอันนั้นก็ยินดีกับเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นน่ะอันเนี้ยที่เค้กมาเล่าเพราะว่าหลายๆคนเวลามาเปิดไพ่อะชอบถามถึงทำงานเสริมอะไรดีทำอะไรถึงจะรวยทำอะไรถึงจะประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยซึ่งมันซ่อนอยู่ในพื้นดวงมากกว่าที่จะเปิดไพ่เพราะ จริงๆการเปิดไพ่อะมันควรจะเป็นการถามคำถามหรือการดูที่เจาะจงเรื่องหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะช่วงชีวิตนั้นๆตอนนี้อะไรเงี้ยไม่ใช่การดูระยะยาวเพราะการดูไพ่เป็นการอ่าน energy ใช่ไหมแค่เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนการกระทำทุกอย่างก็เปลี่ยนหมดแหละอะไรเงี้ยแต่พื้นดวงจะไม่เปลี่ยนนะคะอันนี้ตามความเชื่อของเค้กพื้นดวงจะไม่เปลี่ยน ที่เหลือเนี่ยมันเป็นการที่เราเอาเราเอาพื้นดวงไปทำอะไรแล้วก็ไปปรับปรับใช้ในชีวิตจริงๆเรานี่แหละเพราะบางเรื่องอ่ะเค้กก็ไม่ได้เขียนตรงซะทั้งหมดอะไรเงี้ยบางเรื่องคุณอาจจะต้องสร้างมันขึ้นมาเองบางเรื่องคุณก็จำเป็นที่จะต้องขวนขวายถ้าคุณอยากได้มาเช่นการมีคู่ต่างชาติหรือไม่มีอะไรเงี้ย ก็เป็นเป็นอีกเรื่องที่เค้กรู้สึกว่ามันก็เป็นฟรีวิวว่าเราจะเลือก คู่ครองหรือใช้ชีวิตอยู่กับคนแบบไหนนะคะเอาที่เราแฮปปี้แล้วเรามีความสุขมากที่สุดนั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของงานหลักหรืองานเสริมอะไรเงี้ยเครู้สึกว่าอย่างเค้กเป็นคนหนึ่งที่ ดูพื้นดวงของตัวเองใช่ไหมเค้กดูแล้วทีเนี้ย เค้กก็ไม่ได้ทำงานหลักงานหลักของเค้กอะเค้กก็ไม่ได้ทำไปไปในเชิงที่มันจะต้องเป็นหลักแบบนั้นเค้กก็ใช้งานเสริมมาเป็นงานหลักอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันดังนั้นนะแต่ละคนก็มีวิถีวิธีแตกต่างกันไปอันนี้ก็ใช้เป็น guideline อะไรประมาณนี้นะคะเท่านี้สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราคลิปอื่นๆเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าๆวันพรุ่งนี้ต่อๆไปนะคะขอให้ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยเจอกันใหม่บ๊ายบาย